นิยายรักเรื่อง โลกของใบบัวโดย Anutta ตอนที่ 24 ตอนอวสาน ตาภูชี้ที่ทางรอบๆให้ผู้เป็นบิดาดู เขาตัวติดกับมารดาราวกับเป็นฝาแฝด เก็บงำความลับของแม่ และเข้มแข็งให้ได้เหมือนพ่อ เขาเห็นพืชผลมากมาย คนงานอีกส่วนที่ยังคงเก็บเกี่ยวผลผลิต ทั้งที่มีงานศพ และงานศพนั้นเป็นคนที่ให้อาชีพกับพวกเขา บางคนไม่รู้ว่าภานุเป็นใคร แต่ทุกคนรู้จักตาภูดี จึงพอจะเดาได้ ต่างยกมือไหว้เขาอย่างนอบน้อม ภานุตื่นตะลึงกับสิ่งที่ได้รับรู้และได้เห็น ยินดีกับสิ่งที่ใบบัวทำ ไม่นับรวมสิ่งที่ใบบัวนำรายได้มาสร้างวัดให้เจริญรุ่งเรืองโดยมีชื่อของครอบครัวติดหราอยู่ให้เห็น ตาภูเปิดออฟฟิศของมารดาให้ภานุดู เขาได้พบกับฝ่ายบัญชีและประจวบ ซึ่งก่อนหน้านี้เคยกินค่าแรงของใบบัว แต่ตอนนี้กลายเป็นหุ้นส่วนแม้จะมีไม่มากเท่า แต่เขาก็ภาคภูมิใจ ประจวบเล่าเรื่องราวที่เคยช่วยเหลือใบบัวในครั้งหนึ่งที่ใบบัวท้อง จนมาถึงตอนนี้บุญคุณของใบบัวที่ไม่สิ้นสุดสำหรับคนจนๆเช่นเขา ภานุเห็นเอกสารในเซฟ และเงินในบัญชีที่มีมากโข เกินครึ่งที่เขามีอยู่ก็ยิ่งทำให้เขาทึ่ง มิน่าล่ะเจ้าลูกชายจึงไม่เคยไปไหนอยู่ช่วยมารดามาตลอด งานเผาศพของใบบัว กระดูกถูกลอยอังคารทั้งหมดตามพินัยกรรมที่เธอได้เขียนเอาไว้ ในพินัยกรรมไม่มีอะไรมากมาย มีแค่เพียงความทรงจำและรอยยิ้มของเธอที่เขาสำนึกได้ เขาเก็บสร้อยเพชรของเธอในเซฟเอาไว้ให้ตาภูตามพินัยกรรม แต่เมื่อเขาหยิบกล่องออกมากลับพบกับกระดาษแผ่นหนึ่ง มันร่วงลงมา เขาหยิบขึ้นมาเปิดดู ลงวันที่ลายมือของใบบัว ตาภูกับยายพีตามเข้ามาพอดี ทันเห็นภานุทรุดลงนั่งที่เก้าอี้ ทั้งสองมองกระดาษในมือของบิดา ก้มลงอ่าน กับท่าน คุณภานุคะ ในวันนี้ใบบัวตรวจเจอโรคร้ายค่ะ ใบบัวไม่เจ็บไม่ปวดเลยค่ะ แต่แค่เขียนข้อความนี้เอาไว้ เป็นเพราะกลัวว่าจะลืมบอกกับคุณไป ครั้งหนึ่งที่คุณเคยถามเมื่อนานมาแล้ว ว่าโลกของฉันคืออะไร อะไรที่ฉันอยากจะทำ คำตอบของฉันมีมากมายเลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มที่ตรงไหน แต่ฉันไม่สามารถจะจากคุณไปได้ เพราะฉันรู้ว่าทั้งคุณและฉันเรารักกัน และไม่เคยห่างกันได้เลย คุณมีภาระ โลกของคุณกว้าง หน้าที่ที่คุณต้องดูแลมีมากมาย แต่โลกของฉันมันแคบเหลือเกิน คุณมอบลูกที่น่ารัก มอบโลกที่แคบแต่มีความสุข ใช่ค่ะ โลกของฉันคือคุณค่ะคุณภานุ โลกของฉันมีแค่คุณ รักคุณเสมอคุณภานุ จากใบบัว น้ำตาของเขาหยดลงอาบแก้ม ใช่ เขาจำได้ เขาเคยถามเธอ2 ครั้ง แต่เธอไม่เคยยอมตอบ นี่ไงคำตอบของเธอ เขาจำแววตาตอนนั้นได้ เธอหันมามองเขาแล้ว ยิ้ม ความจริงเธอคงตอบเขามานานแล้ว แต่ไม่เคยพูดออกมา ลูกๆเช็ดน้ำตาก่อนจะก้มลงกอดเขา แม่บอกกับผมว่าแม่มีความสุขทุกวัน มีแค่วันเดียว วันที่แม่ตัดสินใจจะทิ้งพ่อไป วันที่พี่ของเราตาย หลังจากนั้นแม่ก็หมั่นสร้างความดี และมีความสุขให้มากที่สุด ตาภูบอกกับเขา เขาพยักหน้า หันไปยิ้มให้ลูกๆ กอดลูกๆ ทั้งสองที่รักดังดวงใจ หลังจากเรียนจบ ยายพีกลับมาบริหารบริษัทคู่กับเลิศธาดาลูกของเอ็มออน ช่วยกันบริหารจนกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ขณะที่ตาภูเรียนไปทำงานของแม่ไปจนจบปริญญาโท ซ้ำยังขยับขยายงานของมารดาจนยิ่งใหญ่จนต้องพยายามหยุดตัวเอง ขณะนั้นภานุอายุได้ 62 ปี เขาวางมือทุกอย่างพักผ่อนในห้องของเขาที่เคยอยู่ร่วมกับใบบัว ไม่มีวันไหนเลยที่เขาไม่คิดถึงเธอ ใบบัว รอยยิ้มของเธอ เขาจำได้ครั้งแรกที่เขาพบเธอ เด็กหญิงตัวน้อยเก็บดอกไม้ในสวน เขาชวนเธอคุยอะไรบางอย่าง เขาเผลอยิ้มออกมาเพราะนึกออกนั่นเป็นรอยยิ้มแรกที่เขาได้รับจากเธอ ดวงตาของเขาทอดมองออกไปที่ความเขียวขจีด้านนอก บนเตียงนวมนุ่มๆ ทอดมองตามความสบายที่ร่างกายได้รับ เกตยกชาร้อนควันกรุ่นและขนมเข้ามาเสิร์ฟ เห็นภานุหลับท่าทางสบายใจ จึงแตะที่หลังมือของภานุเบาๆ เขาไม่ตื่น แต่มือนั้นตกลงข้างกาย ดวงตาของเกตเบิกโพลงเมื่อสายตาพลันมองไปที่กระจกส่องมาที่ภานุ ร่างที่หลับอยู่ ทันเห็นหญิงสาวคนหนึ่งที่ยืนมองภานุ หญิงสาวที่ดูคุ้นเคยในกระจก เกตตกใจยกมือทาบอกผงะจนตัวล้มลงหงายท้อง คุณใบบัว เสียงแทบไม่หลุดออกมา เมื่อเห็นว่าภานุค่อยๆยืนขึ้น ทั้งที่ร่างจริงตรงหน้ายังคงนอนอยู่ แต่ในกระจกภานุจับมือกับใบบัว ยิ้มหวานให้กัน รูปร่างที่ปรากฏอยู่ในช่วงแรกของพวกเขา ช่วงอายุก่อนมีลูก หลัง แล้วทั้งคู่ก็หันมายิ้มให้เกตก่อนที่จะหายไป เกตน้ำตาอาบแก้ม คุณใบบัวคะ คุณยังคงรอคุณภานุอยู่หรอคะ เกตขอให้คุณทั้งคู่ได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดี ภพภูมิที่ทำให้คุณได้พบแต่ความสุขนะคะ และได้รักกันทุกชาติไป เกตยกมือพนม ยิบออกมาทั้งน้ำตา อวสาน อ้อ ยังมีเรื่องของคุณหญิงเพ็ญแข หลังจากที่ภานุบอกเรื่องตกเลือดของใบบัว คุณหญิงก็มีอาการเสียสติไปทีละน้อย ก่อนจะมีอาการเส้นเลือดในสมองแตก เป็นอัมพาตทรมานร้องโหยหวนและหวาดกลัวอยู่ประมาณ 5 ปีก็เสียชีวิต เพราะมีเวรมีกรรมที่ตนก่อ นี่ล่ะค่ะชีวิต ขอให้ทุกคนที่ฟังนิยายเรื่องนี้ เก็บไปคิดทบทวนนะคะ อย่าตัดสินคนที่ภายนอก และขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีความสุขในทุกๆวัน ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับฟัง ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ โดย Anutta ค่ะ